อร่อยจริงนะถึงสวนเนี่ย <laughs> ตัดผม น่ะ เห็นไหม ตัดผมใหม่เหรอ ช่างสังเกต ใช่ มันร้อน มันร้อนก็เลยตัดทรงนี้ซะเลย อากาศมันร้อน ต่างจังหวัดมันน่าจะหนาวเนาะ แต่นี่ไม่หนาวหรอก ร้อนตลอดแหละ แบบนี้แหละสบาย ไม่ต้องมัดให้ยุ่งยาก สาวขึ้น 10 ปี <laughs> จริงเหรอเนี่ย อุ้ย ดูอย่างนี้ตัดตั้งนาน ขอบคุณค่ะ บ่าวทองใบ บ่าวทองใบก็หัวใจพลังบวกมา ดูอย่างนี้ตัดมาตั้งนานแล้ว ไอ้จะร้องเพลงอะไรนะ แตงโม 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 นั่นไง ทรงเดียวกันเลย ไปตัดผม ช่างตัดถามว่าเอาทรงไหน ก็บอกว่าทรงไหนก็ได้ เขาก็บอกต้องบอกนะ ว่าจะเอาแบบไหน ไม่รู้จะเอาแบบไหนก็เลยบอกว่า เอาเหมือนทรงเจ๊นั่นแหละ เอาเหมือนทรงไอ้ช่างตัดผมนั่นแหละ เขาก็เลยจัดให้ทรงนี้ สวัสดีค่ะ คุณปู่ยุทธ เอามาค่ะ กินข้าว แกงหน่อไม้ <laughs> ไม่ใช่อะ แกงเห็ด ใส่ยอด ใส่ยอดผัก ฟัก โอ้ย เว้าก็บ่ถืกอันนี้ ยอดฟักนะ <laughs> แล้วก็ใส่ใบย่านาง อร่อย อร่อย จะรอ 2 ทุ่ม หิวข้าว รอไม่ไหว ไม่บอกเขาเอาทรงจารุณี โป๊ะแชะ <laughs> แบบไหนเนาะ สวัสดีครับ คุณสหายนะคะ สวัสดีคุณบุญเกิดนะคะ จากคุณปู่นะคะ พี่อ้อยก็สวัสดีคุณปู่เดินป่า คุณสหายก็คุณปู่สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ เมื่อกี้แกงเห็ดไป ร้องเพลงไป สาวลาวใต้ก็นึกว่า FC ได้ยิน โอ้ย ร้องไปตั้งสองสามเพลง ทำกับข้าวไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย พี่ทองใบบอกว่าปิดเสียง ถามว่าปิดเสียงเหรอ ถึงรู้ โอ๊ย มาจากของขาตาพี่น้อง ฮ้อนได้ เอาทรง เอาทรง เอาทรงจอน ผู้หญิงน่ารักครับผม ขอบคุณค่ะ ทรงนี้หรือเปล่าคะ เดินป่าอะไรกินบางปู อ๋อ เดินป่าได้อะไรกิน เดินป่าได้อะไรมากินบ้างปู อ๋อ จากคุณสหายนะคะ วัว ไม่ใช่วัวนะ ร้องไห้ บ่าวทองสวัสดีครับนะคะ จากคุณสหายนะคะ จากเพื่อนสหาย เพื่อนสาวลาวใต้เองอะ หน่อไม้ครับ หน่อไม้อร่อยนะ สาวลาวใต้ก็ชอบกินหน่อไม้ หน่อไม้อะไรนะ บ้านสาวลาวใต้เรียกหน่อไม้ไร่นะ อร่อย หน่อไม้ที่มันมีขนเยอะๆ <laughs> บ้านสาวลาวใต้ชอบ สาวลาวใต้ชอบกิน อร่อย แกงก็แบบใช้ทุบเอาอะ ครับปู่ ไม่เจอตั้งนานคิดถึงนะคะ จากเพื่อนสหายนะคะ ร้อนมากเลย ทุกท่านได้อะไรกินเนาะวันนี้เนาะ กินข้าวกินปลากันหรือยัง ดอกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม